สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว คิ้วกับปากที่มันลอกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นคิ้วที่ลอกแล้ว ทุกคนดูได้เลย คือแน่นมาก แน่น แน่น แน่นเลย เข้ม แล้วก็อันนี้ก็คือสีปากนะ ไม่แน่ใจว่ากล้องมันอาจจะไอ้นี่คือสีปากมันก็คือจะเป็นเหมือนเราทาสีชมพูอ่อนๆนะคะ แต่อันนี้สีในกล้องมันอาจจะแบบเข้มไปหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ สีปากก็คือดีเลย ถ้าเราทาแบบพวกลิปกลอสหรืออะไรที่มันบำรุงอ่ะ มันก็จะเงาเหมือนเราทาลิปเลยค่ะ นี่ตื่นมาก็คือจะมีคิ้วแล้วปากเราก็จะไม่ค่อยป่วยเท่าไหร่ ก็คือปากก็คือจะสดชื่นกว่าอะไรเงี้ย แต่ใดๆคือก็ยังต้องแต่งหน้าอยู่ดีอะค่ะ แต่ก็ อาจจะลดเวลาในการ ขัดคิ้วแล้วก็ ทาปากอะไรอย่างเงี้ย ก็คือปากเนี่ยถ้าเราทาลิปกลอส คือเราเป็นคน ถ้าเป็นคนที่แบบแต่งหน้าโทนเบาๆอยู่แล้วอะค่ะ ก็คือไม่จำเป็นต้องทาลิปเลย ก็คือใช้แค่แบบตัวบำรุงก็คือจบแล้วค่ะ ลองดูนะคะ เผื่อใครสนใจเป็นข้อมูล อยากได้คอนแทค ช่างสักก็ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวโก้ส่งให้ ขอบคุณค่ะ